โรงพยาบาล Nonthavej ดูแลลึกซึ้งครอบคลุมทุกเรื่องสุขภาพผู้หญิง
ผู้หญิงยุคใหม่อย่างชาวคลับมันตราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการดูแลตัวเองก่อนที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และต้องหมั่นใส่ใจอย่างสม่ำเสมอค่ะ แต่ว่าปัญหาของผู้หญิงในแต่ละช่วงวัยก็แตกต่างกันออกไป จะมีอะไรบ้างต้องถามคุณหมอค่ะ
ในวัยสาวเนี่ยจริงๆแล้วก็เน้นเรื่องความงามนะคะ นอกจากไอ้เรื่องสิวฝ้าใบหน้าหมองคล้ำแล้วก็จะมีเรื่องของประจำเดือน ถ้าประจำเดือนปกติก็แสดงว่าฮอร์โมนเนี่ยโอเคยังทำงานดีมาก พอเราอายุมากขึ้นเข้าสู่วัยสาวเต็มตัว เรื่องประจำเดือนผิดปกติก็จะเริ่มลดน้อยลง แต่อาจจะมีเรื่องปวดประจำเดือน เรื่องของเนื้องอกซึ่งเป็นปัญหาในช่วงที่2ของวัยสาว พอพ้นช่วงนี้ไปแล้วปัญหาใหญ่จะเป็นเรื่องของฮอร์โมนอีก ก็คือตอนนั้นน่ะฮอร์โมนหยุดทำงาน นอกจากเรื่องของฮอร์โมนแล้วปัญหาสุขภาพตามวัย เบาหวานไขมันคอเลสเตอรอลมะเร็งต่างๆในทุกระบบก็จะตามมา
ก็เรียกได้ว่าปัญหาของผู้หญิงในแต่ละช่วงวัยก็แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องดูแลตัวเองแล้วก็เอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะครั้งหน้าคุณหมอมีโปรแกรมการตรวจสุขภาพสำหรับผู้หญิงทุกช่วงวัยมาฝากกันค่ะ
โรงพยาบาล Nonthavej ดูแลลึกซึ้งครอบคลุมทุกเรื่องสุขภาพผู้หญิง
อย่างที่สัญญากันไว้นะคะว่าเอิงกับคุณหมอค่ะมีโปรแกรมการตรวจร่างกายที่เหมาะกับผู้หญิงในแต่ละช่วงวัยมาฝากกัน ไปคุยกับคุณหมอกันค่ะ
ในช่วงที่เราอายุยังน้อยเราอาจจะตรวจแค่ระบบการทำงานทั่วไป ก็คือตรวจสุขภาพพื้นฐาน ผู้หญิงเนี่ยจะต่างจากผู้ชายนิดนึงตรงที่ว่าปากมดลูกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เซลล์เขามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เสี่ยงต่อการที่จะเป็นมะเร็งได้ง่าย พอเข้าวัย 35 ไปแล้วหลังจากที่มีลูกแล้ว ก็ต้องคอยเช็คเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องอกช็อกโกแลตซิสหรือว่าพวกพังผืดเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ อันนี้พอเข้าวัยทองเนี่ยพวกมะเร็งต่างๆเนี่ยก็อย่าไว้วางใจ เขาก็จะมีการตรวจเลือดค่ะ แล้วก็เช็คความแข็งแรงของเส้นเลือด การส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหารลำไส้ เพื่อที่จะเช็คเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งลำไส้ แต่ผู้หญิงต้องเพิ่มเรื่องของมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ แล้วก็เกี่ยวกับมะเร็งมดลูก แล้วก็มะเร็งปากมดลูกเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ทราบกันไปแล้วนะคะว่าผู้หญิงในแต่ละวัยต้องดูแลและใส่ใจสุขภาพด้านไหนกันบ้าง ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะวัยไหนก็สวยสุขภาพดีสมวัยกันทุกคนค่ะ
โรงพยาบาล Nonthavej ดูแลลึกซึ้งครอบคลุมทุกเรื่องสุขภาพผู้หญิง
ผู้หญิงเราเป็นเพศที่ต้องการการเอาใจใส่เป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสรีระ อารมณ์ รวมไปถึงระบบภายในร่างกาย แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปค่ะ ร่างกายของผู้หญิงก็แปรเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน แต่ละวัยแตกต่างกันอย่างไร ไปถาม